ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Nico Next Bot Back Out นะครับ เอ๊ะทำไมถึงมี เพราะว่ามันมีตัว S เนี่ยนะอ่ะ โอเค มันจะเป็นยังไงนั้นลุยกันเลย อย่าโดนออกนะ โอเค อยู่ในหน้าตานี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนอวตารใหม่แล้วนะ อุ้ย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  นี่ครับอวตารผม โอ้ มาก็ไม่บอก โอ้ย โอ้ โอ้โห หัวชิดเพดานเลย โอ้ยอะไรเนี่ย หัวติดพื้น โอ้ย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 หน้าจอสั่น ถ้าเกิดหน้าจอสั่นแสดงว่ามีตัวประหลาดกำลังจะมา เสียงนี้ เสียงนี้ เสียงนี้ไม่น่ารอด เสียงนี้ไม่น่ารอดชัวร์ นั่นนั่นนั่น โอ้โห เสียงเดิน เสียงเดินแบบวิ่งมาก อุ้ย ตกใจหมดเลย มีไฟฉาย โห มาก็ไม่บอก โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันหน้าส้ม หน้าแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ไง ผมขอตั้งชื่อกับหน้านี้ว่าหน้า orange นะครับ fake orange เออโอ้โชคดีไม่ดักรอที่ประตู ถ้าเกิดเปิดไปนี่jump scare หนักเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสียงนี้ เสียงนี้ เสียงนี้ไม่น่ารอด เสียงนี้ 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 เกิดการฆาตกรรมแน่ อ้าว เอาลุงตาแก่ทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ให้ตื่นกันสิครับลุง อ้าวไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว โอ้โห อันนี้คือ Happy Black White นะครับ Happy Black White ผมขอตั้งชื่อกับ ตัวนี้ว่า Happy Black White เก็บไปแล้วใช่ไหม โอ้ไม่น่ารอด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 ใช่เลยใช่เลยเดี๋ยวแต่ก็แบบนี้ โอ้โห เต็มเต็มตา เฮ้ย คนนี้เท่นะ โอ้ยไทยด้วย ไทยด้วยไหนทักเขาไหนทักเขาภาษาไทย สวัสดี เขาจะตอบเราไทยไหม เออ เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม เดี๋ยว เมื่อกี้ยังมีโลโก้ไทยอยู่ตรงนี้อยู่เลย เอาวัด เอางี้ด้วย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มีไทย มีไทยคุณบอกว่าไง อยู่ ไหน อยู่ไหน ฉันคิดถึงเธอ คุณอยู่ตรงไหน ฉันอยู่ห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้อง ฉันอยู่ safe zone ฉันอยู่ safe zone ฉัน อยู่ เอาอะไรเนี่ย อยู่ Safe zone เธออยู่ไหนฉันคิดถึงเธอเพลงอะไรก็ไม่รู้ เสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วการหนักแล้ว ใต้ห้างเขาอยู่ใต้ห้าง วัด เรายังไม่รู้ เลย แต่ละ ห้อง ชื่อ อะไร เฮ้ย ใช่เลยใช่ไหมอู้ my god หืม เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่โอ้โห ไปดูแล้วครับไปดูแล้วไม่อยู่นะครับ ยืนค่ะตรงนี้ไปเต้นสักหน่อยดีกว่า นี่ ปีดฮิกฮิกแฮกแฮกปักปุ๊กโอ้ เอ๊ะ ปิดประตูด่วนเลยเพื่อน ปิดประตูด่วนเลยจะเปิดทำไม เราไม่กล้าเสี่ยงตะลุยลวดเออเปิดทำไม เสียงอย่างนี้ อ๋อผมขอตั้งชื่อให้กับหน้านี้ว่า Black Fake หน้าดำนะครับหน้าดำ หืม ผมขอตั้งชื่อให้กับหน้านี้ว่า โอ้ ABC มีคนชื่อ ABC ด้วย ผมขอตั้งไปดูเลยผมขอตั้งชื่อให้กับหน้าเมื่อกี้ว่า Evil Fake เออนั่นแหละ หน้าปีศาจ <laughs> หน้าปีศาจ เฮ้ยหวัดดีโอ้โหเฮ้ยอยู่สับเอ้ย Evil Evil เอ้ย Evil เฮ้ยอยู่สับ เฮ้ย เสียง อ๋อหน้าลิงมานะครับผมหน้าลิงหน้าลิงผมก็ตั้งชื่อให้กับหน้าส้มเมื่อกี้ใช่ไอตัวนี้แหละตัวนี้แหละเมื่อกี้ตั้งชื่อกับมันว่าหน้าลิงนะฮะ ตั้งชื่อเอง ตั้งชื่ออะไรของผมไม่รู้ ไปได้ไหมไปได้ไหม เกิดอะไรขึ้น โอ้ยเสียงนี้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 ใช่เลย โอ้โห ไปถึงไหนครับเนี่ย ไปถึงไหนเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย ไปแบบมันไม่อยู่แล้วครับ เออ ไปอยู่แล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว สวยแล้ว โอ้โห White Fake มานะครับ White Fake ไม่ใช่ Evil Fake มานะครับไอ้ Fake Evil เอ้ย คืออะไรนะ Fake Evil อะ Evil Fake เออ Evil Fake น่าจะนะ ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ย เสียงนี้ โอ้ย เสียงทุกข์ทรมาน เหมือนเสียงที่อยู่ในกระทะทองแดง เหมือนตกนรก เสียงนี้เหมือนตกนรกเลย หน้าผีจูออน หน้าผีจูออน โอ้โห ผมยอมตาย อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยยังรอดอ่ะ อ๋อ ผมขอตั้งชื่อกับหน้านี้ว่า โอ Fake โอ Fake โอ Fake โอ White Fake เออ ไม่ใช่ โอ Fake ก็ดีแล้ว ไม่มีใช่ไหม เสียงนี้ใช่เลย เสียงนี้ใช่เลย ใช่แล้ว ใช่แล้ว ผมไม่กล้าไปที่อื่น ผมไม่กล้าไปที่อื่นโหนาลิงมา ผมไม่กล้าไปที่อื่นแบบไกลๆเลย เดี๋ยวมันจะฆ่าผมอะ หน้าลิงไปนู่นแล้ว หน้าลิง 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 เอาหน้าลิง เอ้ย หน้าลิงมา หน้าลิงมา เอ้ย หน้าลิง หน้าลิงไปแล้ว เฮ้ย หน้าลิงอยู่ตรงนู้น หน้าลิงจะเข้ามาตัวหรือเปล่าวะหน้าลิง หน้าลิงอีหน้าลิง หน้าลิงไม่เห็นน่ากินเลยอีไม่ใช่หน้ากล้วยนะเฮ้ย เอ้ย เมจ๋าช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาบอลที่ก่อนก็ไม่หาย เห็นไหม หน้าลิงอยู่ไหม เสียงนี้เสียงนี้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนั่นไงโอเคโอ Fake มา พยายามจะเข้าให้ได้เลย Orange Fake Orange Fake เสียงนี้เสียงนี้มาอีกแล้วใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมขอบคุณครับ ขอนั่งสักหน่อยดีกว่า ขอนั่งสักหน่อย สงบสุขโอเค ถึงเวลาเสียงจะเลยลวด อุ้ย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  Orange Fake กับโอ Fake มา โอ้โห Orange Fake ไปดูแล้วอ่ะ Orange Fake ไปนู่นแล้ว อู้ orange fake orange fake orange fake อื้อหือไง RIPAXEL 452โอ้ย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 เสียงงี้ ใช่ใช่ไหมไม่กล้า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 เฮ้ย เสียง มาไหมมาไหมอุ้ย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 อ้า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 แม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าอ้าบ้าแย่ผมขอตั้งชื่อก่อนหน้านี้ว่าหน้าจูออนหน้าจูออนเฟกเฟกจูออนเฮ้ย เสียง Hello guys ไปเสียตัวเลือดกันดีกว่า ใครนะแมวแคทอุ้ยหน้าจูออนหน้าจูออนหน้าจูออนสวยแล้วเนี่ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยมากสวยมากเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วเวรแล้วเวรแล้วไงเวรแล้ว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 เวรไม่ไหวแล้วกลับเข้าห้องกลับเข้าห้องโอ๊ยกลับก็ไม่ได้โอ๊ยไปได้ใช่ไหมอุ้ยหน้าลิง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 เอ้ยโอ้ยไม่นะโดนหน้าลิงโดนหน้าลิงควบเข้าให้โอ้โหคลิกคือ reset อ่ะโอ้เสียง orange fake ใช่ไหมเสียงนี้ orange fake แน่นอนเหมือนเล่น Five Nights at Freddy ยังไงก็ไม่รู้คอยดูทางปีอีวิวไหมโอ้ย fake จูออนมาก็ไม่บอกกันเลยยังไม่ได้นัดกันมาแบบไม่ได้รับคำเชิญโอ้โอ้เสียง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  orange fake เอ้ยเอ้ยระแวงระแวงอย่าเข้ามาหาฉันเดี๋ยวเปิด เฮ้ยวิ่งหนีอะไรกันมา อย่าเข้ามาหาฉันได้โปรด orange fake เฮ้ยเว้นเท่อะเว้นเท่อะ กี่ Robux เนี่ยขอดูหน่อยเปลี่ยนเรื่องซะแล้ว ขอดูหน่อยนะกันนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ KIA โอ้ KIA เพื่อนรักมา เมื่อกี้ชื่ออะไรชื่อเนี่ยเอาคนนี้หายไปไหน ไหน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 โอ้ยอ่านชื่อไม่ทัน อย่าเพิ่งไปนี่อ๋อ DEAM D เหรอ D M D M D แป๊บนึงเนี่ย ไหน เอิม อวตารเป็น แว่นตาทองแว่นตาทองนี่ โอ้ my god นี่ใส่แล้วดูเท่มากไหม ไหนเป็นไง ไหนอะ เอ้าอวตารไม่โหลด เอ้าไม่โหลดอวตาร What เฮ้ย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 เสียงงี้ เสียงงี้ โอ fake ใช่ไหม อือหือเสียงงี้ โอ้ my god สงสัยว่าจะเจอหรือเปล่า Evil อะ evil fake อะ โอ้หน้าลิงมา fake monkey ไปไหนแล้ว เสียงอย่างนี้ใช่เลย ใช่แล้วเสียงอย่างนี้ ไปแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว ขอทางหน่อย safe zone safe zone ใกล้ๆ โอเค ไปไหนแล้ว ไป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  Evil Oh my god เพลงเพลิน มันดูหล่อเลยนะบรรยากาศอ่ะ หนีอะไรกันมาพวก อ๋อหนีหน้าลิงหนีหน้าส้มกันมาเหรอ ระแวงมากนะ ทางนี้ safe zone ก่อน You are in a safe zone เสียงไม่น่าไว้วางใจเลย อู้อู้อู้จูออน fake จูออน fake จูออน fake มา โอ้โห สะดุ้งขนลุกมาก ใครปิดประตู เออปิดประตูอัตโนมัติ ก็มีด้วย เฮ้ย เสียง เสียงนี้ ใช่ใช่ไหม อ๋อเล่น fake อ๋อเล่น fake โอ้เล่น fake อ๋อเล่น fake อ๋อเล่น fake มาทางไหนมาทางไหน มาทางไหนบอกหน่อยดิ ไม่ได้เชิญมาสักหน่อย เฮ้ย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  โอ้ my god เสียง มีการบอก very easy อู้จูออนเฟกจูออนเฟกจูออนเฟกไม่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 เจ้าไม่เจ้าไม่เจ้าไม่เบื่อ ตาย เออ ตายกองเลือด ตายที่ที่ไม่ธรรมดาสักด้วย โอเอนเฟก อีวิลเฟกมาก็ไม่บอกกันเลย เฮ้ยรอด โอ้โห รอดได้ไงครับเนี่ย โอ้โห รอดจากเทพเจ้า มั้งนะ นี่ได้แล้ว เห็นมุด ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ที่ danger น่ากลัวมาก อย่ามาหลอกหลอนกันนะ โอ้ OMG OM อุ้ย เฮ้ย ถึงเหรอ เปียกขนาดเป็นประตูนะ เอาไงดี นูบก็อดนูบ โอ้ my god อย่าเพิ่งเปิดนะ ยังระแวงเอ้ย หน้าลิงไง monkey fake monkey monkey fake อุ้ย ฝันร้ายเบต้า ไปแล้ว เฮ้ย เร็วจัง เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เร็วจังเลยกระโดด ดี Evil fake Evil fake โอ้ ไม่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  ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นด้วย ไม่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 อย่ามาฆ่าผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยละสวยละเวรแล้ว เสียง ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกนะ โอ้ my god โอ้ย มาก็ไม่บอก Click to reset อือหื มันสมควรยังไงทีเนี้ย มาก็ไม่บอก ไอ้นี่อีกแล้ว Evil Fake ที่ฆ่าเราเมื่อกี้น่ากลัวมาก ควรจะรับยังไงดี หืม อื้อหือ โอ้ อื้อหืออื้อหืออื้อหือเลือดเย็นฉ่ำเลยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ โอ้กระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้พระเจ้า ปกติมันกระเด็นมาถึงนี่นะ มันกระโดดถึงเท่าไหร่เนี่ย70ไมล์ต่อชั่วโมง ไหนโอ้โอ fake โอ fake โอ fake อะโอ fake สวัสดีโอ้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  my god โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโดยที่ไม่ได้รับคำเชิญสิ อุ้ยคนนี้แต่งตัวสวยนะ โอ้มีดาบด้วย ไม่กล้าอยู่ไกลแล้วสวัสดีโอ fake โอ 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 fake โอ้ยยังรอด ขอบคุณพระเจ้าท่ากระโดด โอ fake โอ้โหโอ fake orange fake monkey fake โอ้ my god ไม่ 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 อย่ามาตามหลอกหลอนเราเลย ไปเสียงตะลุย เสียงตะลุยกับหน้าลิงกันดีกว่า โอ้ my god ว้าว มัน Amazing สุดเหวี่ยงไปเลย โอ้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 มองไกลๆแล้วมันส้มไหมฮะ แต่มองใกล้ๆมันเนื้อทำไมไม่รู้ หายไปไหนละ monkey fake เอ้าทางสะดวกไหมทางเดินไหม มองซ้ายมองขวาโอ้โอ fake โอ fake orange fake ไม่นะพระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด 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 my god โอ้โห orange fake โอ fake แล้วก็ใครคนหนึ่งนะ มีไหมหมดหรือว่าหมดแล้ว โอ้จูออน fake ก็มา กดดี เรียกเป็นภาษาไทยเลยดีกว่า หน้าส้ม หน้าส้มมา หน้าส้มมา หน้าส้มมายังไงต่อ โอ้ หน้าเจอออน หน้าแก่มาด้วย หืม โอ๊ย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 โอ้โห พังประตูเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หน้าจูออน เอ้ย ทำไมไม่บอก ทำไมไม่นัดกันตั้งแต่4 โมงเย็น เฮ้ย โอ้ my god ไม่นะ ไม่นะ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไปละ ขึ้นสวรรค์ไปละ เฮ้ย มานี่หน่อยดี What's up? Hey you, what's up? Hey you, what's up? อ่ะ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 พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วย โอ้โอ้ย หน้าส้ม หน้าแก่ หน้าจูออน เฮ้ย อื้อหือไม่กลัว ไม่กลัวฮะ ไม่กลัว ท้า ผมท้า โอ้ย What's up อะเออ What's up อะ What's up อะ What's up guy อะเออ What's up อะ What's up อะเออ How are you today อะเออ เออ หน้าปีศาจ มีคน add ผมมา สงสัยเขาเคยดูผมนะ YouTube ใช่ปะไม่รู้ เงียบมาก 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 อันนี้เงียบของแท้อ้าเต็มเต็มเลย โอ้ย มันเจ็บใจ หัวทะลุ หัวทะลุพื้นเลย จูออน fake เปิดประตูสักหน่อยอ่ะโอ้โหเดี๋ยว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 ผมแค่เปิดประตูทำไมประตูพังแล้วอ่ะ เออ ประตูข้างนี้พังแล้วเอากลับมาเหมือนเดิม หน้าลิง หน้าลิงหวัดดีหน้าลิง เอ้ยหวัดดีไอ้อุ้ยอุ้ยเกือบตาย Hey you, what's up? Hey you, what's up? Hey you, what's up? เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ้ยอ่านออกด้วยเนี่ยโอ้ยเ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 ฮ้ย Hey you, what's up อะสเปนบีบัสบีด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 แยกแล้วทวิตอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยหวัดดี what's up guy? อย่ามาตัดหลอนๆเลยได้บทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปก่อนโอ้โอ้โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย โอ้ย โอ้ ไปได้ไหมขอร้อง ไปได้ไหมอะ ไปได้ไหมอะเราอยากไปหา safe zone อันอื่นอะ อุ้ย สวยละสวยละเอาไงดีเพื่อนเอาไงดีพวก ดักรอหน้าประตูเลยเหรอ งี้ก็ได้เหรอไอ้หน้าลิง ไอ้หน้าเกลียดเออเรียกนี้ดีกว่าไอ้หน้าเกลียดไอ้หน้ากบ ไอ้หน้ากบไอ้หน้าเกลียดไอ้หน้าลิง มันไม่หล่อ ไปแล้ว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 จักรีดขอ safe zone ดีๆหน่อยจักรีดจักรีดจักรีดเอะ จักรีดไม่ได้ผลนะทุกคน ก็แน่นอนนะจักรีดมันใช้ได้แค่ ขอไอ้นะ ขอไอ้ ที่จอดรถ ในชีวิตจริง เอาที่เดิมอีกแล้ว จักรีดขอให้หน้าลิงมันหายเธอจักรีดจักรีดเธอหน้าลิงมันหาย จักรีดจักรีดได้โปรดจักรีดจักรีดได้โปรด จักรีดไม่ได้ผล วันนี้ จักรีด จักรีดจักรีดจักรีดเอือ จักรีดไม่ได้ผล บอกแล้วโอ้ย จักรีดทำให้หน้าลิงไม่หาย โอ้ยคิดถูกดีเซ็ต โอ้ย เอาเกิดที่เดิมไปเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่เกิด ไม่เกิดที่เดิม พังประตูเลยนี่ จักรีดจักรีดขอให้อย่าตายจักรีด โอ้ดีอุ้ย ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ อะไร มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำได้ เกิดอะไรขึ้นถามได้ที่191โอ้ หน้าส้ม หน้าส้มหน้าจูออนหน้าปีศาจหน้าแก่หน้า อย่ามาตามหลอนผมเลยได้โปรดอย่ามาตามหลบหลอนผมเลย ผมกลัวแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โอ้โอเคไปละบายแดน เอาสิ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 เป็นไงล่ะโอเค หล่อเท่มาก โอ้โห ลูกพี่ ลูกพี่ my god ผมศักดิ์สิทธิ์มากเลยทุกคน ผมศักดิ์สิทธิ์มาก ขอนั่งโต๊ะหน่อย ผมเหนื่อยมาทั้งวันละ โอเคพอผมพักเหนื่อยก่อนติดตามชมคลิปหน้า โอเคนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอผมไปพักตัวก่อน โอเค โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป